ณ กลางทะเลลึก มีเรือประมงที่แบกความหวังทั้ง 21 ชีวิตไว้ ไต้ก๋งเรือลำขนาดกลางนั้นมีชื่อว่า ไตทึ่ม 19 ชีวิตนั้นเป็นลูกเรือที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมอาชีพกันมา ส่วนอีกคนนั้นเขาขอติดเรือขึ้นมาด้วย เนื่องจากอยากพักผ่อนและหนีปัญหาจากทางครอบครัว ชื่อของเขาคืออภิชาติ ลูกเรือยังคงดำเนินชีวิตปกติ อาชีพประมงนั้นต้องลงทุนทั้งแรงกายแรงใจไม่น้อย แต่เขาทุกคนล้วนต้องจำใจทำไปด้วยภาระที่หนักอึ้งที่ทิ้งไว้เบื้องหลัง ก่อนจะหวังเบื้องหน้าว่าออกทะเลคราวนี้ต้องได้ปลากลับไปและจะได้เงินกลับมาเลี้ยงดูครอบครัว ภายใต้ความเหนื่อยล้า เรือประมงลำนั้นได้พบเจอ ก็เหมือนโชคชะตาเข้าข้างไม่น้อย เมื่อพบกลุ่มหมอกคลุมอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหน้า แรกเห็นนั้นต้องตกใจเป็นธรรมดา ทว่าภายใต้หมอกสีขาวกลับเผยให้เห็นเรือโดดที่อ้างว้างไร้ผู้ครอง ไต้ก๋งสั่งลูกน้องให้ไปสำรวจเรือดู เมื่อขึ้นไปก็พบว่าเรือลำนี้ต้องผ่านเรื่องราวที่น่าหดหู่ยิ่งนัก ทั้งศพ ทั้งคราบเลือด ปลอกกระสุน เมื่อขึ้นไปอีกชั้นก็เจอกับสมบัติมากมาย อาทิเช่น เครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น และยิ่งไปกว่านั้นยังเจอห้องลับที่ทิ้งทั้งปริศนาและหีบทองที่บรรจุทองมหาศาลเอาไว้ ไต้ก๋งไม่รีรอที่จะขอเป็นเจ้าของสมบัติเรือที่ขาดผู้ปกครองลำนั้นไว้เป็นของตน ภายใต้จิตใจนั้นไม่มีความรู้สึกผิดแต่น้อย หวังอย่างเดียวตอนนี้คือจะขนยังไงให้สมบัตินั้นตกมาเป็นของตนให้ได้หมด ครุ่นคิดอยู่ไม่นาน ไต้ก๋งจึงสั่งให้ลูกเรือนั้นทิ้งอวนทิ้งถังน้ำลงกลางทะเล รวมทั้งทิ้งปลาที่หาได้มาทั้ง 19 วัน เมื่อเทียบค่าราคากันแล้ว ยังไงยังไงทองและสมบัติก็ขายได้ราคาที่ดีกว่า เหนื่อยล้ากับโชคชะตามาทั้งวัน ไต้ก๋งจึงทิ้งตัวลงนอนกับห้องที่แคบกว่าเดิม เพราะสมบัติล้ำค่านั้นถูกเก็บไว้อย่างดีใกล้ตัว ก่อนจะหลับความคิดก็แล่นผ่านหัว ทั้งความหวังที่จะรวย ภาระเบื้องหน้าจะได้ถูกแบ่งเบา และเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบนเรือโดดลำนั้น แต่ก็คิดได้ไม่นาน พอคิดแล้วไม่ได้อะไร สู้คิดถึงอนาคตที่จะได้ร่ำรวยมากกว่า เช้ามาภาระอีกอย่างที่ต้องจัดการก็คือ การแบ่งสมบัติให้กับลูกน้อง ไต่ทึ่มเลือกที่จะแบ่งตามลำดับตำแหน่ง แต่ถูกคัดค้านจากลูกน้องระดับล่างๆว่าไม่เป็นธรรม จึงตัดสินใจว่าแบ่งให้เท่ากันทุกคนจะดีกว่า งานเลี้ยงฉลองได้เริ่มขึ้น อาหารชั้นดี ปลาที่เคยเป็นของต้องห้ามได้เปลี่ยนมาเป็นกับแกล้มราคาแพงที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทุกชีวิตบนเรือต่างสังสรรค์จนลืมคิดถึงเรื่องอาชีพและภาระในการออกหาปลาในครั้งนี้ ลูกเรือหลับไปด้วยฤทธิ์สุรา เรือที่ไม่มีผู้ใดคอยบังคับได้แล่นเปลี่ยนทิศทางไปด้วยแรงคลื่นและทำให้เรือโคลงเคลงไปมา ลูกเรือคนหนึ่งได้ตื่นขึ้นพบว่าเรือแล่นไปในทิศที่ไม่ใช่เส้นทางเป้าหมาย จึงรีบไปบอกกับไต้ก๋ง และก็ได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด เมื่อไต้ก๋งกลายเป็นเพียงร่างไร้ลมหายใจอยู่ใต้หีบสมบัติ ในเช้านั้นบนเรือลำนี้จึงเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง ลูกเรือได้นำร่างของไต้ก๋งนั้นไปไว้ที่ห้องหัวเรือ หยี ลูกเรือผู้มีตำแหน่งถัดจากไต้ก๋งซึ่งไม่มีความรู้เรื่องการเดินเรือมาก่อน ได้บังคับเรือไปตามใจของตนไม่สนผู้ใด เมื่อเวลาผ่านไป มิตร ลูกเรืออีกคนผู้ซึ่งมีประสบการณ์การเดินเรือมากกว่า ได้บอกว่าเรือนั้นแล่นมาผิดทาง ทั้งสองจึงมีปัญหากัน แต่ด้วยความอวดรู้ของหยี และความทะนงตนของมิตรที่รู้ถึงความผิดพลาดแต่ไม่ยื่นมือเข้ามาช่วย เมื่อทั้งสองเล็งเห็นถึงความอยู่รอดมากขึ้น จึงได้ตกลงกันให้มิตรขึ้นมาคุมเรือแทน มิตรได้หันหัวเรือให้แล่นไปในทิศทางที่กลับสู่ประเทศไทย แต่โชคร้ายเมื่อเรือที่แบกทั้ง 20 ชีวิตนั้นได้หยุดชะงักลง เนื่องจากน้ำมันได้ถูกเผาผลาญไปกับน้ำหนักเรืออันมหาศาลและทิศทางเรือที่ผิดเป้าหมายมาก่อน เมื่อเวลาผ่านไปเสบียงก็ได้ลดลง ทิ้งไว้แต่ความหิวโหยกลางทะเล ความหิวที่ทำอะไรไม่ได้ ทั้งยังต้องเก็บแรงที่เหลือเพื่อพยุงเรือให้พ้นกับหายนะที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ ความหิวไม่เคยปรานีผู้ใด ปั้น หนุ่มอ้วนที่พกความโหยขนาดใหญ่กว่าพุงตอนนี้ได้แอบขโมยเศษขนมปังของต้อมที่หยีให้ไว้ จึงเกิดการแย่งชิงกัน ปั้นใช้แขนล็อกคอต้อมจนขาดอากาศหายใจตาย หยีเข้ามาเพื่อยุติเหตุการณ์โดยใช้ปืนหันไปที่ปั้น ปั้นขาดสติ ไม่หยุดการกระทำ จากนั้นเสียงปืนนัดแรกได้ดังขึ้น กระสุนได้เจาะเข้ากลางหัวหนุ่มอ้วนและล้มลง นุ้ยผู้ที่เป็นพี่ชายของปั้นโผล่เข้ามาทำร้ายหยี ผู้ซึ่งฆ่าชีวิตน้องชายตน ส่งผลให้เสียงปืนอีกสองนัดตามขึ้นมา และร่างที่ไร้วิญญาณของนุ้ยก็ล้มลง เวรกรรมเหมือนติดจรวด เมื่อหยีผู้ที่สังหารเพื่อนร่วมชะตากรรม ให้ได้ถลาไปโดนใบเลื่อยเข้าที่ท้ายทอย ทำศพของเขาไม่น่าดูนัก ลูกเรือที่เหลืออยู่ต่างคิดวิธีเพื่อจะให้ได้ชีวิตรอดกลับไป โดยที่ไม่ลืมว่าต้องไม่กลับไปมือเปล่า เพราะยังมีสมบัติอีกมากถ้าหากรอดไปได้จะได้ใช้อย่างสุขสบาย แต่เหตุการณ์ไม่ได้ง่ายดั่งอย่างที่วาดไว้ เมื่อความโลภบวกกับทองคำที่ติดตัวไปมีน้ำหนักมากกว่าการเอาชนะใจตนเพื่อให้มีชีวิตรอด ลูกเรือบางคนจึงต้องทิ้งชีวิตไว้กลางทะเลพร้อมกับสมบัติที่ถ่วงให้ร่างนั้นจมหายไป เรือน้ำหนักมหาศาลที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเลลึก กับชีวิตลูกเรืออันไร้จุดหมายไม่กี่ชีวิต ไม่รู้หนทางที่จะหลีกหนีชะตากรรมได้อย่างไร เมื่อน้ำทะเลที่ไหลเข้าทางช่องรั่วใต้ท้องเรือ บวกกับน้ำหนักที่มากของมหาสมบัติบริเวณหัวเรือ ทำให้หัวเรือพุ่งดิ่งลงท้ายเรือนั้นเชิดสูงขึ้น และเรือทั้งลำก็ค่อยๆ จมลงพร้อมกับความหวังของคนทั้งหมด วงน้ำแผ่กระจายกว้างออกไปไม่นาน ผืนน้ำนั้นก็คืนสู่ความสงบอีกครั้งหนึ่ง